สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้กิฟจะมีของใหม่ของเล่นใหม่มาแนะนำให้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้ Kuron นะคะ ตัว Gentle Brightening Cleansing Set นะคะ ตัวนี้ Kuron ส่งมาให้กิฟลองนี่กิฟดีใจมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเซตแบบเซตจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเซตแปรงแล้วก็มีมูสนะคะให้มาในเซตเลยนะคะ เพื่อใช้เพื่อทำความสะอาดผิวหน้านะ คือในเมืองไทยเนี่ยตัวเซตแปรงทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะคะ เหมือนในต่างประเทศ แต่อย่างผู้หญิงทางญี่ปุ่นหรือว่าทางยุโรปหรือทางอเมริกาเนี่ยก็คือมีการใช้เซตแปรงอย่างนี้ในการช่วยทำความสะอาดผิวหน้ากันมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้รับความนิยมสูงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเซตแปรงแบบนี้เนี่ยคือมันจะช่วยให้การทำความสะอาดผิวหน้าเราเนี่ยทำได้ล้ำลึกมากขึ้น ลดการอุดตันของการเกิดของสิวผดสิวเซียนนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองใบหน้านะคะ เขาก็บอกว่าคือการ ล้างหน้าโดยปกติเนี่ยจะทำลายจะล้างเซลล์ผิว แล้วก็จะล้างเครื่องสำอางออกได้ไม่ดีเท่ากับการใช้เซตแปรงนะคะ ก็กิฟก็ได้ลองใช้ตัวนี้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ก็เลยจะเอาผลแล้วก็เอาวิธีการใช้มาสาธิตให้สาวๆดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเซตนะคะก็จะประกอบด้วยตัวแปรงไฟฟ้าอันนี้นะคะ ก็ตัวแปรงไฟฟ้าอันนี้นะก็สามารถจะแกะ ชิ้นส่วนออกมาได้ ก็คือตัวหัวแปรงเนี่ยจะสามารถถอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาใช้เนี่ยก็คือต้องเอ่อถอดตัวหัวแปรงอันนี้ออกเสมอ คือห้ามเครื่องโดนน้ำ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตได้นะคะ ก็ถ้าสมมุติจะอะไรก็ต้องแกะหัวแปรงออกมา เวลาตักล้างตักก็ล้างแค่หัวแปรงตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ห้ามโดนน้ำสำคัญมากๆนะ แล้วก็เอ่อ แล้วก็ในเซตเนี่ยจะมีมูสตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นมูสที่จะใช้คู่กันกับตัวแปรงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะข้อดีของมันอย่างที่เขียนบอกไว้ตรงนี้ก็คือจะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ซึ่งตัว เอส แอล เอส ที่พูดไปตะกี้เนี้ยเป็นตัวที่ทำให้หน้าเราตึงอะเวลาล้างเสร็จล้างหน้าเสร็จแล้วแล้วมีความรู้สึกตึงๆ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผิวแห้ง อย่างพวกแอลกอฮอล์พาราเบนก็ทำให้เกิดอาการแพ้อาการแห้งได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย safe มากแล้วก็ใช้ได้สำหรับสาวที่มีผิวระคายเคืองง่ายหรือผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะ ชอบมาก ส่วนตัวกิฟปลื้มมากกับตัวโฟมตัวนี้มันดีมากจริงๆนะคะ เอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่า ตัวเครื่องนะคะ เนี่ย เอ่อ เวลาก่อนเราใช้นะมาถึงนะคะ ก็ต้องเปิดด้านล่างออก มันจะแกะยากนิดนึง ปึ๊บ <laughs> ก็ จะต้องใส่ถ่านนะคะ ลงไปทั้งหมดนะคะ สี่ก้อน นี่ ด้านนี้ก็เขาจะเขียนบอกไว้ว่าให้หันถ่านไปด้านไหนนะคะ ก็ ฮึบฮึบ เสร็จแล้วก็ปิดอย่างนี้พร้อมใช้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ กดปุ่มเปิดตรงนี้นะคะกด วื้อแบบนี้ หัวแปรงเนี่ยนะคะ จะสามารถหมุนได้เร็วทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะคะ มาดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่า
She called me up today. Meet me down at the old cafe. I jumped into the shower. I was getting my marching orders. We need to talk. Need to talk. Step into my office, baby. Wanna give you the job. A chance of overtime. Say my place at nine. She never stand for any lies. She's got an entree full.
ทีนี้คะสาวๆก็ดูวิธีการใช้สาธิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมว่าก่อนที่จะใช้นะคะ ก็คือต้องเช็ดเครื่องสำอางที่ล้างออกยากอย่างเช่นพวกอายไลเนอร์อะไร คิ้วอะไรเงี้ยออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อจะได้ ทำความสะอาดหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ด้วยตัวเครื่องนี้นะคะ แล้วก็สำคัญมากคืออย่าใช้เกินหนึ่งนาทีนะคะ คือทุกส่วนของใบหน้าคือหน้าผากสิบวิแก้มสิบวิ ส่วนนี้สิบวิ แล้วก็ส่วนจมูกกับส่วนคางทั้งหมดนี้นะคะยี่สิบวินะคะ รวมทั้งหน้าเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกินหนึ่งนาทีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ คือไม่ใช่แบบบางคนวนวนวนทั่วหน้า แบบเป็นสิบนาทีอย่างนั้นคงไม่ work เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมแกะอันนี้ออกมาล้างแล้วก็ตากโดยที่ไม่ต้องตากทางเครื่องนะ อ่า สาวๆเดี๋ยวจะถามว่าสนใจแล้วซื้อที่ไหนนะคะ ก็คือสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Kuron นะคะ อยู่ในห้างเซ็นทรัลโรบินสันนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Lesasha ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นี่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง พี อาร์ เขาบอกมานะว่าราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ทั้งเซตก็คือได้ทั้งตัวแปรงแล้วก็ได้ทั้งตัวตัวมูสด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อช่วงนี้ ช่วงที่บอกนี้นะคะ ก็จะได้ลดราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ก็คือลดไป สองร้อย ใครอยากได้ก็รีบไปซื้อนะ ส่วนตัวกิฟใช้มาแล้วก็ชอบมาก รู้สึกว่าช่วยให้หน้าเราสะอาดขึ้นได้จริงๆ แล้วก็ใช้ได้สนุกดีด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่ สาวๆที่เข้ามาชมนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าจ้า บ๊ายบาย